สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้คิมก็อยู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ อยู่โซนวัดเขาพระนะคะ ก่อนถึงวัดเขาพระประมาณสามร้อยเมตรนะคะ นี่นะคะคิมก็มาอยู่หมายนี้นะคะ คิมก็จะมาตกปลาคิมก็ได้หมายนี้นะคะ นี่นะคะ แต้มแรกของคิมวันนี้นะคะ อี พี สองสำหรับ อี พี สองนะคะ นี่นะคะ ได้ปลาแล้วนะคะ ตัวสวยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะตัวสวยๆนะคะ แต้มแรกนี่นะคะบรรยากาศสำหรับ อี พี สอง ตัวสวยๆเลยนะคะบรรยากาศยามสองโมงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคลื่นไม่แรงมาก ลมไม่แรงมาก นี่นะคะ ตัวสวยๆเป็นปลาตะเพียนนะคะตะเพียนบรรยากาศดีนะคะลมพัดเย็นดีนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่ตกปลาพื้นที่พักผ่อนก็มาขอเชิญเชิญชวนมาเที่ยวได้นะคะ มาตกปลาได้นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โซนเขาพระนะคะ ซึ่งหมายนี้คิมจะจะอยู่ก่อนถึงเขาพระประมาณสามร้อยสามร้อยเมตรนะคะ นี่บรรยากาศลมไม่แรงมากเท่าไหร่นักคลื่นก็ไม่ค่อยแรงมากก็จะมีมีพี่ๆนะนักตกปลานะคะ ก็กางเต็นท์พักผ่อนตกปลากันอยู่นี่นะคะ นี่นะคะ และแล้วแต้มแรกคิมก็ได้แล้ว วันนี้นะคะคิมก็ใช้เหยื่อ วันนี้จอยซื้อเหยื่อมา มาเยอะเลยนะคะ เหยื่อก็จะเป็นตัวนี้ ด้วย นี่ด้วยวันนี้จอย นี่ด้วย นี่ด้วยนะคะ เหยื่อตกปลามักกวิดนะคะ แต่ว่ายังยังไม่ได้ใช้นะคะจะที่ผสมอยู่ใน ในถังนะคะจะเป็นเหยื่อ ตัวนี้นะคะ
ปลาไปกับ
บรรยากาศดีมาก พื้นที่ก็เหมาะมากเลยนะคะจะมีพื้นที่ ว่าง นี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่รับชมช่องคิมกระจ่อย แฟมิลี่นะคะ ที่รับชมในวันนี้นะคะก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิมทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะลมคลื่นก็อยู่ ประมาณนี้นะคะ ลมพัดเย็นๆ กาแฟ กาแฟร้อนๆ นั่งชมบรรยากาศแบบสุดยอดนะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ย่างหมูกิน กาแฟร้อนๆ นั่งชมบรรยากาศ แดดออก รับลมแดด เป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดมากเลยครับ สำหรับช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับอันนี้คิมก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังอีกแล้วนะคะ จะได้แต้มที่สองไหม ดึงไปสองครั้งนะคะ ทางนู้นเขาก็ดึงเขาก็วัดอ่ะนั่นอยู่
เอาไหนไหนได้อยู่
นกตอนนั้นกระดิ่งดังเลย
ฮะ
กระดิ่งดัง
เอาได้ได้
เนี่ยเขานะกระดิ่ง กระดิ่งดัง รอบที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน น่าจะอยู่แล้วมันดึงสองรอบ จอยไล่สุนัขไปนะ น่าดึงอีกแล้วนะสามแล้ว สามคันเนี้ย ดึงสามครั้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เพราะว่าดึง ดึงสามครั้งแล้วนะครับ จะมาดูกันว่า จะเข้าแหก็ ติดนะคะ เกี่ยวแล้วนะคะ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าแน่เลยนะคะ เกี่ยวนะคะ เราจะมาลุ้นกันว่าจะขาดไหมนะคะ เกี่ยวอะไรเนาะ ให้ผู้ชมมาดูใกล้ๆนะครับ เหมือนจะมีอะไรติดมาด้วย นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห เกี่ยว เกี่ยวของเก่านะครับ นี่ครับ
ของเก่าเป็นพวงเลยอะ
โอ้โหของเก่าเป็นพวงนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านดูนะคะ โอ้โห เกี่ยวของเก่ามานะคะ เป็นพวงเลยนะคะ นี่นะคะ
ใช่
นี่นะคะ สุดยอดเลย เราก็จะได้ ตะกร้อมาด้วยนะคะ นี่นะคะ ได้ตะกร้อฟรีนะคะ เป็นพวงเลยนะคะ เกี่ยวมานะคะ ปลาไม่ได้นะคะ นี่นะคะ แต่นี่ เกี่ยวของเก่านะคะ นี่นะคะของ นี่สายนี่นะคะ นี่นะคะ นี่
ตัวเก่า
ตะกร้อเก่าเกี่ยวกันเป็นพวงเลยนะคะ
พวง
ได้มาขึ้นมา ยอดมา ได้ฟรี นี่นะคะก็ เอ็นนะครับคนเก่า นี่นะคะ ขาด เกี่ยวกันเป็นพวงแสดงว่า มีคนแบบตกหลายคนเกี่ยวกันหลาย ขาดกันหลาย
ขาด ตกแล้วเกี่ยวหินขาด
ต้นไม้นี่ไง เห็นไหม มีกิ่งไม้ด้วย เหมือนตะกร้อตัวนี้เกี่ยวกิ่งไม้ เกี่ยวต่อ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 กันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห หก ตะกร้อเกี่ยวกันต่อต่อกันนะคะ หนึ่งสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม สอง สี่ หก
เจ้าก็ได้
หกตะกร้อนะคะ
พอเราลง
แต้มที่สองคิมก็ยังไม่ได้นะคะ แต้มที่สองยังไม่ได้ แต่ได้ตะกร้อมานะคะ ห้า ห้าตะกร้อเลยนะคะ โอ้บรรยากาศ สำหรับคลิปนี้นะคะ คิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวปลาใหม่นะคะ ว่าจะได้แต้มที่สองไหมนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ คิมต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย